เห็นสีสวยๆแบบนี้นะครับ ใครจะไปรู้มันคือกบพิษที่สามารถทำให้คนตุยได้ถึง สิบ คนเลยนะครับ นี่คือ Golden Dart Frog กบลูกศรพิษสีทอง หรือกบพิษสีทองนั่นเองนะครับ เป็นกบพิษชนิดหนึ่งที่มีสีเหลืองทองสดใสสวยมากนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก กบพิษชนิดนี้อาศัยอยู่ตามพื้นดินในป่าฝนชื้น แถบชายฝั่งแปซิฟิกของโคลอมเบียนั่นเองนะครับ ขนาดตัวเนี่ยก็เล็กนิดเดียว สี่ถึงหก เซนติเมตร แต่ว่าพิษของมันเนี่ยไม่เล็กตามขนาดตัวเลยนะครับ สามารถทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยล้มเหลว แล้วก็หัวใจหยุดเต้นในที่สุด ที่สำคัญคือพิษของมันเนี่ยไม่มีแอนติโดตหรือสารแก้พิษรักษาโดยตรงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กบชนิดนี้มันไม่ได้โจมตีคนนะ แต่จะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อเวลาเราไปสัมผัสมันโดยตรง หรือว่าพิษของมันเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ ก็จะเป็นอันตรายมากๆ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตจากกบโดยตรงนะครับ แต่ว่าในอดีตชาวพื้นเมืองเนี่ยใช้พิษของมันในการชุบลูกดอกนะครับ เพื่อล่าสัตว์แล้วก็ทำสงครามนั่นเอง ด้วยเหตุนี้นะครับ เราสามารถเชื่อได้สนิทใจเลยนะครับ ว่าสามารถทำให้คนไปหวันได้อย่างแน่นอนครับ